Hey, what's up? วันนี้เราจะมาพูดถึงการทักทายแบบไม่เป็นทางการอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือแบบที่เรียกว่าวัยรุ่นเขาใช้กันนะครับ ก็คือ What's up นะหรือ What is up นอกจาก What's up แล้วนะครับ ก็ยังมีคำอื่นๆอีกนะครับ ที่สามารถเอามาทักได้นะครับ อย่างเช่นคำว่า What's going on นะครับ หรือว่า What is going on นะแปลว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ หรือว่า What's new นะ What's new แปลว่ามีอะไรใหม่ๆไหมนะครับ หรือว่า What's happening นะ What's happening ก็คือเกิดอะไรขึ้นนะหรือกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่กำลังทำอะไรกันอยู่ประมาณนี้นะครับ บางทีเนี่ยเวลาคนทักทายอย่างนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีใช่ไหมครับ วิธีการจำนี่ง่ายมากเลยนะครับ ก็เหมือนกับ say hi or say hello นะเวลาเราฝรั่ง say hi what do you say เราว่าไงครับ เราก็ว่า hi ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขาถาม what's up you can say what's up as well นะครับ เราสามารถที่จะตอบ what's up ได้นะครับ หรือเราอาจจะตอบแบบอื่นนะครับ เช่น not much นะ not much แปลว่าไม่มีอะไรมากนะครับ หรือ nothing much นะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้ว่าเวลาเขาทักว่า what's up นะ you can say not much nothing much or what's up Hey what's up
Hey, what's up?
เห็นไหมครับว่าภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้วพบกับเก่งภาษากับไอฟาสได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ